ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สื่อวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องตัวกลางของแสงโดยครูณพัฐกรเลิศชำนาญสวนโรงเรียนวัดสารวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 นะคะ โดยตัวกลางของแสงเนี่ย จะเป็นตัวกั้นการเดินทางของแสงจะแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางทึบแสงนะคะ โดยตัวกลางชนิดแรกจะเป็นตัวกลางโปร่งใส เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ทั้งหมด และแสงที่เดินทางผ่านนั้นน่ะ จะทะลุผ่านอย่างเป็นระเบียบ ทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นวัตถุอื่นที่อยู่ด้านหลังตัวกลางโปร่งแสงนั้นได้ เช่น แก้วใส พลาสติกใส อากาศ น้ำ เป็นต้นนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างตัวกลางโปร่งใสตัวแรกเลย กระจกใสนะคะ เมื่อเอามากั้น แสง ผลปรากฏว่ากระจกใสเนี่ย สามารถยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดนะคะ ตัวที่สอง แก้วน้ำ แสงก็สามารถผ่านได้ทั้งหมดเช่นกัน ตัวสุดท้ายค่ะ ขวดพลาสติก ขวดพลาสติกเองก็ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยจะยอมให้แสงผ่านได้บ้างบางส่วน และแสงที่ผ่านเนี่ยไม่เป็นระเบียบนัก เราจะมองเห็นวัตถุด้านหลังตัวกลางโปร่งแสงได้ไม่ชัดเจนมากนัก เช่นกระจกฝ้า กระดาษไข พลาสติกฝ้า ผ้าบางๆ หมอก หรือว่าควันเป็นต้นนะคะ ทีนี้มาสุดท้ายตัวกลางทึบแสง ตัวกลางทึบแสงเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่านได้เลย ทำให้เกิดเงามืดด้านหลัง ตัวกลางทึบแสง เช่น ไม้ หิน ปูน แผ่นคอนกรีต กระดาษหนาๆนะคะ ตัวแรกแผ่นเหล็ก นะคะ จากตัวอย่างที่ชมไปแล้ว เราก็สามารถสรุปได้ว่า ตัวกลางแบ่งได้ออกเป็น 3 ประเภทก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และก็ตัวกลางทึบแสงนะคะ วันนี้ครูแก้วขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ เรื่องอื่นๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ